อืม มาแต่บังโคลนครับ อีสุดีแม็ก โคลนหน้ากันชนหน้าอีสุดีแม็กครับ ชนหน้าพ่นพื้นไว้แล้วเดี๋ยวพ่นสีจริง เคลือบพลาสติกไว้แล้วนะเคลือบไป กันพลาสติกร่อนแล้วครับ ต้องเคลือบก่อนเดี๋ยวพ่นสีขาว กันชนหน้าอีสุดีแม็กเดี๋ยวพ่นสีจริง รถยังไม่มามาแต่กันชนครับ อืม อันนี้พ่นพื้นแล้วฟอร์ด เดี๋ยวคอยสีจริงครับ สีจริงจะไปพ่นเนี่ยฟอร์ดฟอร์ดยังไม่ได้พ่นสีจริงครับ นี่ฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงหน้าครับได้แล้ว ว้าวขัดเป็นเงาแวบเลย ฝากระโปรงหน้า ฟอร์ดอ่ะ แล้ว ลอกสีจนหมดครับลอกอันนี้อย่าหมดไม่งั้นเดี๋ยวสีนี้มันขึ้นเนี่ยต้องลอกให้หมด ตรงนี้มีหน่อยหนึ่ง โอ้ รถฟอร์ดครับ ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด ว้าว โตโยต้าครับฟอร์ด ฟอร์ดนี้ไม่ต้องทำอะไร เป็นสีฝากระโปรงหน้า โอ้บรรยากาศดีมากวันนี้ ได้แล้ว พ่นสีจริงครับ พ่นสีพ่นสี